ดีค่ะ วันนี้แม่กับป๋าจะไปตลาดไทนะคะป๋าทำไมขับรถอย่างนั้นล่ะ
เขิน
<laughs>
อย่าถ่ายไม่ชอบ
วันนี้จะไปซื้อดินนะคะ แล้วก็มาปลูกผักกับปลูกดอกไม้ เพราะว่าลุงยอดข้างบ้านให้กระถางดอกไม้มาเยอะ แม่ก็เลยจะไปซื้อดินที่ตลาดไท เอามาปลูกผักนั่นนะ <laughs>
อย่าถ่าย
ป๋าเตรียมพร้อมมากค่ะป๋าเตรียมพร้อม
พร้อมอะไรล่ะ
นี่ใส่หมวกรอ คือพร้อมมาก เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าเราจะซื้อกระถางเล็กๆหรือเปล่า เอามาปลูกผักสลัด เริ่มได้เยอะแล้ว แล้วก็ซื้อปุ๋ยเพิ่มนิดนึง ป้าเหมือนผู้หญิงเลยอะ
เหมือนอะไร
เนี่ย <laughs> เหมือนผู้หญิงเลยดู อุ้ยทำไมวันนี้รถติดจัง รถติด
พอแล้วมันมีตัดต่อ จะถ่ายยาวเลยเหรอ
แต่ว่า โอเค เดี๋ยวไปเจอกันที่ตลาดไทเลยนะคะ โอ้โห
เขาให้ถ่ายป่ะ
ไม่ค่ะ นี่ก็จะอยากได้ประมาณไซส์นี้ที่เอาไปปลูกผักอ่ะ นี่อันนี้ ก็ปลูกต้นเดียวไง ประมาณนี้ ร้านนี้นะคะทุกคนถูกมาก เยอะมาก เต็มเลย มีทุกอย่างที่อยากได้
อันนี้ต้นอะไรวะสวย
นี่เรามาซื้อดอกไม้ที่ตลาดไทนะคะ
เนี่ย
นี่ไงอยากได้อันนี้แหละ เนี่ย อะไรเขาเรียกว่าอะไรนะป้าพวงคำอันเนี้ยสวยต้น
ฮะ
เท่าไหร่นะคะ
200 ต้นอันนี้ใหญ่อันนี้800
200 อ๋อ นี่800นะคะทุกคนเนี่ย 800
อันไหน200 อันไหน 200
คือเวลามันจะเป็นไม้เลื้อยนะป๊า เวลามันออกดอกมันจะสวยมากอย่างเงี้ย สวยค่ะ นี่อันนี้เป็นร้านประจำนะคะที่มาซื้อ
อันไหนป้า200อันไหน200ครับ
เราจะไปดูกัน โอ้ยนี้สวย อันนี้ต้นอะไรอ่ะ สวยมาก
เอาไอ้ไผ่น้ำเหรอ ไม่เอาพวงตาม
เดี๋ยวถามก่อนดิไอ้พวกคำจะเอาเปล่าแต่เอาอันนั้นมาก่อน
จ้ะ
อะไร จะเอาต้นอะไรปะ
อ๋อเอานั้นมาก่อน เอาไผ่น้ำของพี่ดูก่อนนะ
ไหน
นี่ 200สูงแล้วหมู
คะ มันไม่ได้หรอ ฮะ
เดี๋ยวเราไปดูพวงคาม
จำได้ มีไอ้นี่กับฮาเล็บมือนางที่เลื้อยๆค่ะ เล็บมือนางเหรอเดี๋ยวแฟนไปเอาอยู่ไม่รู้ได้ไหมอ่ะ
เนี่ย
เหรอแล้วก็ไอ้ผักบุ้งฝรั่งอะไรมันไม่กะ
200
นี่เหรอ
ลี่อ่ะ
ต้นนี้เหรอ
เออ อันนี้กันนี้
เฮ้ยสวย
ผักบุ้งไม่มี
เอาไหม
ไอ้ Morning Glory ใช่ไหม
แต่เราไม่มีที่เกาะ
ไม่รู้จะได้มาเปล่า
ตรงเสานั้นไง
ไอ้ดอกม่วงเนี่ยเอามีไหม
ตรงเสาแล้วเราก็ เกาะเลย นี่
ชงโคง
สวยดีค่ะ
แล้วอันนี้กำลังจะออกเลยเหรอ
ฮอลแลนด์ 150
ใช่ค่ะ
น่าสนว่ะ
เขาเรียกชงโคฮอลแลนด์
เอาไหม
สวยดีว่ะ
เอาไหมล่ะ แต่ป้าเอาดอกไหนนะ
นี่
อันนี้เขาเรียกว่าต้นอะไรป้า
ไผ่น้ำเอาไปกินล้างไต
ฮะ หอยน้ำ
ไผ่
<laughs>
อันนี้อะไรนะคะ ไผ่ หิรัญญิกา
ไผ่ ไผ่น้ำ
เออไม่ใช่หอยน้ำ
อ๋อมันกินได้ด้วยเหรอ
ชอบไปกินล้างไตนะคะเอาไปต้มกิน เนี่ย
ขอดูหน่อยค่ะ
ชอบไปต้มกิน
ป้าอันนี้เท่าไหร่
เท่าไหร่นะ
รักแรกพบ100 เดียวนี่80 บาท
อันเนี้ย
อันนั้น100 หนึ่ง รักแรกพบ
รักแรกพบ โอ๊ย
มันจะมีชมพูมีส้มมีเหลือง
ชอบดอกมัน
ดอกมันสวย ดอกมีให้
มันเป็นสี
และ
เรื่อยๆ
อะไรคะป้า
อันนั้นสนหอม80
อันนี้ก็
อันนี้
สนหอมอันนี้ชบาสีแดงซ้อน
สวยว่ะ อันนี้ก็สวยว่ะ
จ้ะ รักแรกเขาออกที่ซื้อไปออกดอกทั้งปีเลย ใช่ออกตลอด
ซื้อไปทุกสีเลย
สวยมาก
มันไปห้อยไม่ได้ไง
นี่พี่เขาบอกรักแรกพบอ่ะ
มันไม่ใช่ไอเนี่ยไออะไรนะ
ออกดอกทั้งปีเลย
นี้
มีทุกสีเลยเนี่ย มีสีส้มด้วยโน่นนเห็นไหมคะโน่นน สีส้มค่ะทุกคนนู่น
150
แต่อันนี้สวยดีว่ะ
สร้อยอินทนิล
สนหอมมาไหม
หรือเจ้านี้
สร้อยอินทนิล
พวงคามอ่ะสวย
100
เอาไหมล่ะเอาพวงคามไหม
เลื้อยค่ะเลื้อยเลื้อยพัน ไปละ
เอาป้าพวงคาม
ดอกสีม่วง
สวยว่ะ
แล้วมันจะไปเลื้อยตามไอ้หลังคาสวย
จริงๆอ่ะมันไม่ได้เลื้อยพันไปขนาดนั้นไอ้ไม้พวกนี้พอขึ้นต้นไปมันจะไปแผ่แบบเนี้ยแผ่ออกข้าง
ค่ะ
มันไม่ได้เลื้อยไป
ใช่
ยาวไง
หนูเห็นแล้วหนูชอบ มีแบบคนข้างบ้านเขาปลูกสวยสวย
อืม
มีปลูกด้วยเหรอบ้านเหรอ
ซอย 4ไงบ้านอาจารย์อะ
สวยมากเลยช่วงเนี้ยนะ
หน้าบ้านพี่กุ๊กไง
ดอกเต็ม
เนี่ย เอาไหม ต้นเท่าไหร่นะป้าอันเนี้ย
อันเล็กอะ200พันใหญ่800
อ๋อ อันนี้200
กำลังจะออกน่ะ
200นะคะทุกคน เอาสิ เอาไปต้นหนึ่งก็ได้ เอาไปต้นหนึ่ง ชอบมันเป็นสีม่วงไง อยากได้อันนี้ด้วย
เอาต้นนี้เหรอ
เอานี้ด้วย เอานี้ให้หน่อย ป้า อันนี้เท่าไหร่คะเนี่ย
นะ
นี่เท่าไหร่
อันนี้100ค่ะผู้ด่าง
ผู้ด่าง เอาผู้ด่างไปด้วย
เอาไปทำไมอ่ะ
เอาไปห้อย
เอานี้ไปเอานี้ดีกว่า
ก็แล้วแต่แม่จะเอาไปห้อยไง ป้าอยากเอาป้าก็ซื้อ นี่นะคะทุกคน สวยมากค่ะ อันนี้เป็นร้านประจำ
ดินเหรอจ๊ะ
ร้านประจำที่มาซื้อตลอดเลย
สี่ถุง ค่ะ
นี่
เอาคันนี้เหรอคะ
สวยค่ะ โอเค อุ๊ย อันนี้ดอกอะไรอ่ะ สวยมาก
อย่าไปจับของเขามันรุด
สวยมากค่ะทุกคนนี่ นี่ไง รักแรกพบนี่ป๊ามีสีนี้ด้วยเนี่ย เนี่ย
ไม่ชอบชอบสีนู้น ชอบสีนู้นแบบชอบอันนี้ เฮ้ยหรือว่าเราไปตั้งตรงไก่เราดีกว่าวะ
นี่ค่ะ
มันต้องโดนแดดป่ะอันเนี้ย
ไม่เอาไม่ตั้งตรงนั้นมันสกปรก ให้มันต้องมันโดนอากาศข้างนอกแล้วมันจะสวยเห็นปะเหมือนต้นเมเปิลอะ เมเปิลอะแป๊บเดียวออกดอกแล้วเอาไว้ข้างนอกอะ อุ้ยสวยอะชอบอันนี้ นี่ดูตอนที่มันยังไม่บานนะคะทุกคนนะ อุ้ยสวยอะ สวย โอเค
อ๋อมันจะออกแบบนั้นเหรอ
ใช่เนี่ย
นู่นน่ะเต็มเลยข้างหลังนั่นน่ะ
ใช่ มันจะเป็นพวงอย่างนี้ อุ้ย นี่เดี๋ยวพามาดูอันนี้นะทุกคน นี่ โอ้สวยมาก นี่ดอกอะไร สีม่วง
อ่านเร็วๆนึกว่าต้นราตรีสวัสดิ์
<laughs> ราตรีสวรรค์ นี่ ดอกสีแดง มันก็จะมีดอกไม้แปลกๆที่เราไม่เคยเห็นเนาะ โอเค เดี๋ยวขอเลือกดอกไม้ก่อนนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้าน บ๊ายบาย